พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เปาโลกล่าวถึงสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงทำ ด้วยการโยงถึงเรื่องราวการสร้างโลกในปฐมกาล ซึ่งชายหญิงที่พระเจ้าทรงสร้างได้ฝ่าฝืนคำสั่งของพระองค์ จึงส่งผลให้เกิดความชั่วหรือบาปที่นำสู่ความตาย เพราะการไม่เชื่อฟังและหันหลังให้กับพระเจ้านั้น ไม่มีทางที่จะพบความรอดได้ แต่พระเจ้าได้ประทานพระเยซูเจ้ามาเพื่อทรงช่วยให้รอดพ้นจากบาป ดังนั้นอาดัมที่เป็นบิดามารดาคนแรกของเรา จึงเป็นดังตัวแทนของมนุษยชาติทั้งหมดที่ทำบาป เมื่ออาดัมคือคนที่ได้ทำบาปและความตายมาสู่โลก พระเยซูเจ้าก็ทรงเป็นผู้นำความชอบธรรมและชีวิตกลับมาให้มนุษย์ เพราะไม่ว่าบาปจะใหญ่หลวงเพียงใด พระคุณของพระเจ้าก็ยิ่งใหญ่กว่า ความรักของพระเจ้าเป็นของขวัญที่ประทานให้ เพื่อขจัดผลกระทบจากบาปของอาดัม ถ้าการพิพากษาลงโทษเกิดขึ้นจากการไม่เชื่อฟังเพียงครั้งเดียวของบุคคล ซึ่งเป็นตัวแทนของเราทุกคน การกระทำเพียงครั้งเดียวของมนุษย์คนเดียว ก็สามารถช่วยมนุษย์ทุกคนได้เช่นกัน เพราะการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้านั้น สามารถนำความชอบธรรม ความรอดและชีวิตนิรันดรมาสู่ทุกคน คริสตชนได้รับการฟื้นฟูชีวิตให้กลับเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า โดยการเชื่อในพระเยซูเจ้า ในฐานะพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอด เราไม่สามารถทำตัวเองให้รอด ดังนั้นเราจึงต้องอาศัยพระเจ้าด้วยความเชื่อว่า ที่ใดบาปทวีมากขึ้น ที่นั่นพระอันตรธานก็ยิ่งทวีขึ้นมากกว่า เราต้องยอมให้ความรักของพระเจ้าครอบครองชีวิต เพราะพลังจากความรักของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่าบาป วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราดำเนินชีวิตด้วยความรัก เพราะที่ใดมีความรัก ที่นั่นมีพระเจ้า
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้
จะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อพระรักถึงแล้วนั้น ครั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด